ขออนุญาตนะคะอันนี้จะเป็นเมนูเซตที่ของคุณลูกชานะคะ เป็นคูสลัด cool iceberg อันนี้อยู่ในเซตของเมนู roast ส่วนผสมแล้วก็จะมีเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ
ไอซ์
เย่เย่
อันนี้จะมีทั้งผักกาดแก้ว
เบียร์ให้เบียร์
green cos red oak ค่ะ
เย่
คู่ไอ สลัดคู่ไอ
ไอซ์
ไอ ไอ
ก็จะมีเป็น ไข่ต้มสับนะคะ ขนมปังกรอบฟูตอง แล้วก็จะมีเป็นน้ำสลัดตัวนี้นะคะ เป็น cherry vinaigrette ตัวนี้จะเป็นสูตรของโชคชัย Steak House นะคะ จะมี
เย่
cider
เย้
ขอเกลือหน่อยพี่เบียร์เกลือ
bowl ที่เราใช้ในการคลุกจะเป็น bowl น้ำแข็งนะคะ เพื่อรักษาความสดของผัก ตัวนี้เราจะคลุกสลัด
เรือตรงไหน
เนี่ย ไทยปะ พี่เบียร์
อะไร
พี่เบียร์หนูยอมใจพี่แตนกินเฟรนช์ฟรายไหม นี่เกลือนะเทแล้วนะอุ้ย
อันนี้จานที่เราเสิร์ฟกับส้อมที่เราเสิร์ฟจะเป็นจานเย็นกับส้อมเย็นค่ะ เพื่อรักษาความสดกรอบของผักไว้
กินเลยมันต้องกินเย็นๆอันเนี้ย สลัดอันนี้นะ
ดูกัน
บ่แม่นเบียร์อันสิบอกให้ฟังสลัดอันนี้เนี่ยอันอื่นเนี่ยบ่มีแล้ว
อ่า
ได้เฉพาะของเซตโตเด้
มา
เนาะ
สลัด
อืมแล้วอันนี้แยกให้
ไอ้ สเต็กพี่เบียร์สั่งเนี่ยจานละ2,000เนี่ย
หืม
อีหลี มัน2,000อีหลีนี่อันนี้จะมีเฉพาะของตัว
มา โอ้แพงอย่างวะ
เห็นได้ฟังเขาอธิบายไหมเมื่อกี้
กินเป็นไหมอ๋อผักเย็นเขาใส่นี้ไว้ แต่ลูกมันเดี๋ยวเพิ่งกิน
ตายแล้ว
ไปหาคนกิน
เหนื่อย
ตายแล้วมีชิมไหม
อืม ไม่ค่อยมักเท่าไหร่
มันกระผักเย็นเนี่ยจะกรอบนะกันมาแล้ว
อือหือ
เย่
แบบ
ชอบกินเหรอพี่แตน
เปรี้ยวดัน
อืม
นะครับ
อือหือ
ขอบคุณครับผม
โอ้รู้รู้
เลิศเลิศ
รู้รู้
อร่อยไหม
นี่ เอาไหม
ผักต้มเหรอ
ลวก อันนี้คือสลัดแบบ
ชอบมากเลยเหรอคะพี่แตน
ชอบมากมวกมวก มวก แต่ว่าถ้ากินติดกันก็ไม่ไหวสู่ปลาแดกบ้านเฮาบ่ได้เนาะ
น้ำจิ้มเจียวเพีย
นานๆกินที เก็บตังค์ก่อนแล้วก็มานานๆกินทีนะ
อันนี้บ่ได้กินโดนแล้ว
หมดแล้ว
แมนอันนี้ในรอบปี
หลายแล้วนะ
สอง
อือหือ
ผมกินไม่ได้เนี่ย
นั่นแหละกินให้มันคุ้มอ่ะ
อืมถ่ายรูปหน่อยพี่แตนสามคน พี่เบียร์ถ่ายกล้องพี่เบียร์ก็ได้ ตรงนั้นมุมน่าจะพอดี
กล้องนี้สวย
อืม น่าได้เลยอะ
อืมยำแหนมมาแล้ว
อือหือ
ว่าไงจ้า จ้า
ขอน้ำลำไยปั่นแก้วเพิ่มหนึ่งนะคะ หมดปะ
อื
รับพริกไทยดำไหมคะ
ม พริกไทย ไม่ไหนอ่ะ ไม่ชอบพริกไทยดำ
จะได้หอมๆขึ้นนะคะ
มีเดียมมีเดียมเลย
ถ่ายอีกไหมถ่ายไหม
ถ่ายแล้วพี่แม่ถ่าย
เอากล้องพี่แตนนี่มือหนูไม่ว่าง
อือหือเอาของมาไม่ว่างมือ
คือ รู้จัก
อืมหอมอ่ะ
ใช่อยู่ว่า
อืม
เป็นงัวเนี่ย
วิธีการถ่ายรูปนั้น
ปูไข่
เฮ้ยโห อืมงานถ่ายรูปไว้ใจเขาล่ะ
เป็นไม่ใช่
กินได้มั้ง
รอบหน้านะเน่ง
รอบหน้ารอบหน้า
เราจะได้กิน
เอาไหมเอาไหม
ยัง
ต้องกินร้อนๆไข่ไอ้ไข่ผสมน้ำมัน
อันนี้ขี้ยังเนี่ย
เคี้ยวตุ้ยตุ้ยเลยนะ
อืมเอา อร่อย
เรียน
ป้อนนะเนี่ยอ่ะ
เอา
เรื่องเรื่องอ่ะ
จิ้มไม่ได้ไหม
อืม ไปด้วยแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ วู้วู้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ เต้นอะไรกันน่ะ เต้นอะไรกันเนี่ย คนข้างในมองใหญ่เลยพี่แตนเห็นป่ะในตู้กระจกอ่ะ
แล้ว
คนข้างในเฮ้ย
อิ่มแล้วไงมีแรง
อ่ะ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  เออเออเออลีล่าลีล่า
ไม่ใช่
อิ่มมาอิ่มจะอ้วกแล้วว่ะ
ไม่ไหวแล้วเจ็บท้องแล้ว เออ ทำไมเราไม่เข้าห้องน้ำวะ?